สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ พี่น้องคะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะ สูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งลูด แยกแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางก็ได้เนาะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะ คือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้น มีเข้ามีหลุดนะคะว่า จับให้คู่ไหนอย่าเอาทุกคู่นะคะ ทุกคนให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะ ดูตัวเจาะของแต่ละนอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูวันที่ 27 นะคะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 26 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะว่าเป็นตาตามบอเนาะพี่น้อง มาดูนะคะ นอยกาชาดนะคะ ทุกคนใจให้ 4 และ 3 วันนี้บนมา 183 ล่าง 20 ค่ะทุกคน เด่นมา 3 เข้าคู่ตัวเจาะ 38 83 นะคะนอยเฉพาะกิจใจให้ 6 และ 5 วันนี้มา 3 เด้งนะคะ 5 สายบีดสายลูดเนาะพี่น้องบนมา 695 ล่าง 55 นะคะ ทุกคนมาเลขเบิ้ลนะคะ ทุกคนค่ะ พิเศษนะคะ ใจให้ 3 และ 2 บนมา 028 ล่าง 92 มาคู่ตัวเจาะ 8228 พี่น้อง นอยปกตินะคะ ใจให้ 3 และ 2 วันนี้นะคะ ทุกคนคู่ด้านบนไม่มาวิ่งรูดนะคะ บนมา 3 2 4 ล่าง 20 มาทั้ง 3 และ 2 เลยนะคะ ทุกคน VIP ใจให้ 0 และ 9 วันนี้ 9 กับหัวพี่น้อง บนมา 4 6 0 ล่าง 20 วันนี้ 0 มา 2 เด้งนะคะ ทุกคน วันนี้มัดรวมมาน้อยเดียวนะคะ ทุกคนมาเฉพาะน้อยพิเศษ 1 หลุดนะคะ ทุกคน 7 มาเนาะพี่น้อง เด่นประจำวัน 2 ก็ไหลอยู่นะคะ ทุกคนมาตั้งแต่น้อยกาชาดนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่า 7 มาน้อยเดียวเนาะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขประจำวันก็ไหลดีนะคะ ทุกคนค่ะมือละ 2 ตัวเท่านั้นเนาะพี่น้อง มาต่อนะคะทุกท่านวันที่ 27 ค่ะ วันที่ 27 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 26 มาคำนวณหาความน่าจะเป็นคู่ด้านบนให้ FC ทุกท่านดูนะคะ 4 ตัวบนค่ะ ปกติน้อยปกติน้อยพิเศษน้อย VIP นะคะ ทุกคนขอโทษนะคะ พี่น้องใจเขียนเลขผิดนะคะ ปกติ 7234 น้อยพิเศษ 8028 VIP 8460 7บวก2บวก3บวก4บวก8บวก2บวก8บวก8บวก4บวก6 ได้52 52ลบ1เหลือ51บวก1ได้53นะคะทุกคน52คือคู่ผลรวมนะพี่น้องไม่ใช่คู่มัดรวมนะคะ เพื่อที่จะหาความน่าจะเป็น52ลบ1เหลือ51บวก1ได้53ตัวที่ใจปีกาไว้คือคู่ตัวกลับของผลรวมนะคะทุกคนใจขออนุญาตเน้นย้ำว่า FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนอย่าเอาทุกคู่พี่น้องให้ดูตัวเจาะของแต่ละนอยใจจะบอกอีกทีนะคะทุกคนแต่ตอนนี้เรามาดูความน่าจะเป็นก่อนนะคะ วันนี้นะคะทุกคนใครอยากได้3ตัวนะคะเมื่อวานนี้3ตัวหลุดพี่น้องวันก่อนมา2นะคะทุกคน511ถึง519 521ถึง529 531ถึง539นะคะทุกท่านมาดูค่ะ11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21ถึง29 21 22 23 24 25 26 27 28 29ค่ะทุกคน31ถึง39 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะคะ11ถึง19นะคะพี่น้องใจมัก14นะคะทุกคน13 31ด้านล่างนะคะ16 15 16 18ค่ะพี่น้องค่ะ19 21ถึง29 21 23 24 27 29ค่ะ31ถึง39นะคะ31 33 35 38 39นะคะนี่คือ คู่ ความน่าจะเป็นเนาะพี่น้องมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะใจขออนุญาตเน้นย้ำว่า FC ทุกท่านห้ามเอาทุกคู่เป็นเด็ดขาดนะคะทุกคนคู่ด้านบนนะคะมาดูตัวเด่นแล้วก็ดูตัวเจาะก่อนค่อยตัดสินใจเนาะพี่น้อง คู่ด้านบนใจหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะมาดูเด่นนอยกาชาดนะคะทุกคนนอยกาชาดวันนี้อยู่ที่1และ0นะคะค่อยมาดูคู่ตัวเจาะนะคะ นอยพิเศษ9และ8วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะพี่น้อง นอยพิเศษนอยเฉพาะกิจ9และ8นอยพิเศษ9และ8นะคะนอยปกติ8และ7พี่น้องคะ นอย VIP 9และ8เฮ้สีประมาณ98สะดือพี่น้องคือมาจาก98นะคะทุกคน นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอย VIP นะคะทุกคน3นอยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเด้อพี่น้อง มาดูตัวเจาะนะคะทุกคน นอยกาชาด1และ0ตัวเจาะคู่ด้านบนไม่มี0นะคะจะเป็น2 1 1 2 1 3 1นะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจนะคะจะให้9และ8ตัวเจาะเป็น18 28 38 19 29 39เหมือนกันกับนอยพิเศษนะคะ นอยปกติ8และ7 1 7 2 7 3 7 1 8 2 8 3 8นะคะพี่น้องคะ ส่วนคู่อื่นนะคะ ทุกคนปะปายแล้วแต่ชอบค่อยมาดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องว่าพี่น้องสิมักบ่นะคะ นอยสุดท้าย VIP เหมือนกันกับนอยเฉพาะกิจและนอยพิเศษนะคะ ทุกคน มัดรวมทุกรอบทุกนอยประจำวันที่ 27 นะคะ ทุกคนค่ะ ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนวันอังคารนะคะ อยู่ที่เลข 1 และเลข 9 ค่ะทุกคน มาดูโทษตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของ 1 กับ 9 นะคะ มี 1 1 2 1 3 1 1 9 2 9 3 9 พี่น้องค่ะเป็นจังไดมักบอ ถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะ ให้ทุกท่านจับ แบบนี้ไปทุกหน่อยนะคะ ใจจะจับให้ดู1หน่อยนะคะ ทุกคน 10 01 11 19 91 นะคะ 01 10 09 90 ไปแบบนี้ทุกน้อยพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวัน อังคารนะคะ พี่น้องอยู่ที่เลข 3 และเลข 8 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33 นะคะ นี่นะคะสำหรับเลข 3 และเลข 8 นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วจะมักแล้วจะชอบค่ะพี่น้องนำไปใช้ในแต่ละวันได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ หวยฮานอยนะคะ ทุกคนวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโศกๆมันๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ